ก็กราบสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน WARZ ZXC นะครับผมก็จะเป็นแนวอ่าอ่าห้าเอยเป็นแนว เก้าสิบถึงพันนะครับ ก็จะเป็นพันคาเก้าแปดอันนี้เป็นรูปโปรโมชั่นเก่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือว่าเป็นเซตคราฟนะครับ นะก็ประมาณนี้แหละครับแล้วก็เติมสามร้อยก็จะได้สองเซตได้สองเซตทุกเซตเลยนะครับ เติมเซตหนึ่งก็สมมติเติมเก้าสิบบาทก็จะได้สองเซตแล้วก็เติมเงินร้อยห้าสิบบาทจะได้ชื่อไทยกับเติมเงินสามร้อยบาทได้ชื่อเสีย จี บี แล้วก็ตัวละครพันเติมเงิน หนึ่งพัน บาทวิ่งห้าสองนี้เลือดสิบสองถึงสิบห้านะครับก็ประมาณนี้ อ่าส่วนเติมเงินสะสมนะครับเซตพันห้าใหม่นะก็จะเป็นเซตพันห้านี่เลยโหโคตรเท่นะ ก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในเกมดีกว่าไปครับนัวในเกมเลย มาทุกคน
มีเหรียญ
มามามาตอนนี้อยู่โซนแล้วก็อ่าเซิร์ฟจะมีตัว U ครับของได้นะครับนี่
สองสาม
เอาอัพเลย อัพเลยซองเอาอะไรสามร้อยใหม่กับเหรียญสามเหรียญ
มาเลยมาเลยสามมาเลย
แล้วก็เอาเซตไหลแรก
มาดิเปลี่ยนตัวละครเปล่าหรือว่า
ปลาก็แปดตัวอะไรไม่รู้เดี๋ยวเล่นเอสก่อนนะเล่นอาร์ก่อนแล้วกันชิวๆนะครับ
กูจะไม่เอาตัวทำ
มีมีดตัวสูงว่าตอนนี้ไม่มีหรอมั้งนะ นัวเลยแล้วกัน แล้วผมเล่นตัวละคร ก็มีมีดอยู่อ่ะ แตกแตก โอ้ตัวโคตรถึกเลย เขาใส่เสื้ออะไรเนี่ย โอ้ ถ้าผมเล่นวันห้าผมว่าไม่ได้ผมว่าผมไม่แตก โอ้โหตัวผมยังถึกอุ้ยไม่ถึกแล้วไม่ถึกแล้วไม่ถึกไม่ถึกแล้วไม่ถึกไม่ถึกไม่ถึก ไม่ถึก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 แล้วไม่ถึกแล้วไม่ถึกแล้วไม่ถึกแล้วไม่ไม่ไม่ เฮ้ยเอ้ยคนอื่นเยอะแยะเฮ้ย เฮ้ยคนอื่นเยอะแยะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงเล่นแต่กูคนเดียวอ่ะไม่ใช่แล้ว เฮ้ย โอ้โหมึงเล่นแต่กูมึงมึงมึงไหวปะนี่ ไอ้เนี่ยตัวนี้มันโคตรถึกเลย เอ้ยหาตัวไม่เจอ โอ้กูตก
ครับ
หนึ่งหนึ่งเลยลงมาดิ
หาที่ครับที่หาที่ครับผม หาที่ครับผม
แตก แตกแตกขาแตก แตกแตกแตก มาดิ มาดิ มาดิ
ฮัลโหลพี่
โอ้ย โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้โอ้ยอย่างนี้มีอาการโอ้ยโอ้ย เอี้ยมันว่ะ ไม่มีเป้าด้วย เฮ้ยลั่นมันจัดไอ้เหี้ยถ้าผมเล่นท่าผมไม่น่าตายว่ะผมน่าจะไม่เหลือ อายุวะอายุอายุ ข้างบนแม่งอย่างเยอะเลยเป็นไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมลงเข้าโซนไปนึงนะปรับเสียงก่อนดังไปวะ เสียงเสียงมันลั่นเกินนะ มา พอประมาณแล้วกัน แล้วก็ตุกอะไรวะไอพีตกว่ะกระชากไอพีกระชากนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยคนอื่นเยอะแยะอุ้ย อุ้ย โอ้โหพันห้าเฮียพันห้าตบกู มาดิ
เอมา
พันห้าแตก
มีตัวเยอะนะ
ผมบอกเลย มาดิ โอ้ ไอ้เหี้ยกูเล่นพันห้าละไม่ไหววะ ผมเล่นพันห้าดีกว่า
ของผมของผมเพื่อนจริงมาจริงมา ของผมมาครับ
เอ้ยผมเล่นเอ็นอาก่อนดีกว่าไหวอยู่ไหวอยู่ยัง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 ไม่อุดนะ
เอสเออาร์ เอส ตัดแปด
มีมีอีกปะเดี๋ยวนะ
เออโอนมาโอนมาโอนมันโอน
เฟสห้า
เออโอนมา
เป็นที่เวทอยู่
โอ้ยขายออกอ่ะนี่
ทำไมวะมึงรับไปหมดแล้วอ่ะ
ฮะ
มึงรับไปแป๊บเดียวหมดแล้ว
ยังยังกูรับเองนะ
อ๋อมึงจะโอนมาหรือจะเงินเพื่อน
มีจริงเอสอาร์หาอะไรตัว
มาเลยหนึ่งหนึ่งวะล่ะ
อ่าหา
ไอ้ที่เรื่องไอ้กูอยู่เลย
ใครใครใครยิงได้ปะใครยิงได้ปะ
ผมผมผม
ไม่ใช่ที่นั่นใช้ที่เซตเดียววิ่งหนีเลย
อยู่ไหนอะ
ที่นั่นอ่ะ ไม่ได้โอนมาโอนมา
นัววะแล้วทำไมเข้าทีละก้าววะแม่งก็ถึกขึ้นมา
โอนแล้วบอกนะ
เด้งมาใหม่ที่ควายเฮียกูที่ออกมาใหม่ไม่เห็นเลย
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยตัววิ่งว้าวยี่กับแตก
ลองเพลลองเพลลองเพล
เอาบิดเลยไหมเพื่อน
ไอ้สัตว์ตำรวจวันเพ
เอากรอบมาให้เพื่อนด้วยนะ
กระเป๋าครบไงพี่
โอเคครับ
ไม่มีตี้อีกละ
ผมตีมาแล้ว
ไหวอยู่มั้ง
โอนไปแล้วเพื่อนโอนไปแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง เอ้ยอันนี้รอบนี้ออกโพสสลิปให้กูหน่อยโพสสลิปให้กูหน่อย โพสสลิปให้กูหน่อยรอบนี้
ลืม
แบตหมดแบตหมดโพสสลิปดิ โพสลงกลุ่มอ่ะโพสลงกลุ่ม
เออเออ
พวกมา
เลย
แม่กูต้องไปหาสลิปอีก
โอ้โห ไอ้เหี้ย
โหจีนอสเอาไปเนี่ยว่าสิบสามเพชรอ่ะ
แตกไว้ว่าเล่นเลยสัตว์เอ้ย
ฮะ
ก็ไม่ถึงอะไรนี่มาแค่ผมเล่นกาก
ว่าสิบสามเพชรเอาเปล่า
ไม่ตัว
ไอ้เหี้ย
ว่าสิบสามเพชรเอาเปล่าไอ้จีนอส
พันห้าละไม่ไหวละ
ไปลืมถามพี่กูอยู่
ไปคิดบ้านเดี๋ยวไปลงคลิปบ้าง
ลงมาลงมาเพื่อนลงมา
ว่าว่า
ไอ้กูโพสเปล่าวะ
เอาเปล่าพี่
โอนยัง
เดี๋ยวเพื่อน
ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
มึงลงลงสลิปยังเพื่อน
กูพอแล้วกูกูไม่เล่นแล้วกูพอแล้วกูพอแล้วกูพอ
แป๊บนึง
มาผมไม่ไหวแล้ว
แล้วไปหาด้วยเองเว้ย
ตีตีตีไหนครับตีไหนครับ
พอแล้วพอแล้ว
เอาเอามาดิใครให้สิบสามเพชรวะ
ผมมันไม่ตีกูเลยอ่ะ
เอ้า มาดิ
มาเด็ดมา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 ตีกูมาตีมา
มาดิมาดิมาดิ
มีกระเป๋าให้ไหมเนี่ย
มีมีหมด
ไม่มึงตีกูมามึงตีกูมา
ไปตีตี ตีตีไหนครับตีไหนครับ
ตีไปดิ
เอาสิบสามเซตใช่ปะ
โหลมังกี้เป็นคน stream หรอ
โหไอ้สัตว์จะเอาไปไหนจีน็อต จีน็อตใช่
ไม่มึงรับมึงมาเด็ดมาเด็ดมึงเอาเขาเด็ดฮัลโหลพี่มันแพ้ผมเลยไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
โคตรเยอะ พ่อมึงอ่ะ
เออมันกากไอ้เนี่ย
แพ้เราดิสเลย
พี่อยู่ไหนอะ
มาดิจีน็อตสิบสามเซตน่ะ
เฮ้ยมันเยอะเกินนี่เหี้ย
บอกบอกเบอร์มาพี่
โอนพร้อมเพย์นะ
โอเค กูตีเขียว
ศูนย์หกสอง
เยอะ
เอาดิ
เยอะเกินไม่น่าไหวว่ะ
เทได้ปะน่ะไปดูของก่อนไหม
ไหนไหน
เดี๋ยวดูการอบน้ำมา
โอเค
ครบแล้วนะสิบสาม
เออกูพิมพ์ไม่พี่กูเลยพิมพ์เลย
เยอะไอ้เหี้ยโอ้
พิมพ์เลย
เยอะไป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  เยอะกับแตกไอ้เหี้ย
อ่ะพร้อมเพย์นะ
อืม ไม่พี่ไม่ได้โพส
โอ้โหเฮ้ยตีตีตีหน่อยดิเอ้ย
โอ้ยเดอะมังเฮีย เดี๋ยวพี่จะเหม่ง
ไม่ไหวหรอกตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย
พี่จะเหม่งครับ
ฮัลโหลไหนวะเขาบอกว่าเดอะเหม่งมาทำคลิปตอนหนึ่งทุ่ม
พี่ครับไหนเช็คเครื่องอ่ะ
เดอะเม่งอะไรครับเดอะ
รอผม
เนี่ยรออยู่เนี่ยคนไหนเช็คเครื่องอ่ะ
มังเฮ้ย
ผมผมผม
เสียชื่อกูหมดเลย
ลงมาแล้ว
เอาพี่เบนมาหน่อยเอาพี่เบนหน่อย
ลงดิสเลย ไม่ลงดิสก่อนครับ
ได้ได้
ลงลงดิสก่อนนะ
ได้
ยังไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยผม
ผมผมผม
เอามัน
เอาของมาแจกฟรีป่ะนี่
ผมผมผมเช็คเครื่อง
บอกเบอร์ไม่ถูกอ่ะ
ผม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 เช็คเครื่อ
โหล
ง
เฮ้ยมาหนึ่งนะเพื่อน
เบอร์ไม่ถูกอ่ะ
ศูนย์หกสองหกสองสี่นะเก้าหนึ่งเก้าเก้าพร้อม
มาเด้
วู้
เพย์เออศูนย์หกสองพูดผิดเพื่อนศูนย์หกสองพูดผิดมาโอนเลย
กูอะไรไปสู้วะ
ศูนย์หกสอง
คืออะไรวะทุกคนแม่งผมไม่
ไหนครับผม
มีเบอร์มันใช่ไหม
ไหวหรอก
พิมพ์มาใหม่ดิพิมพ์มาใหม่เลย
เหมือนเอาของไปแจกเลยอะเรื่องนี้
มาดู
โหแม่งอย่างเยอะเลย ที่กูมาหน่อยเฮ้ยคนหนึ่งอะเพื่อนๆ กูแค่ขึ้นแค่นี้แม่งก็ยิงกูละ แม่งเยอะใช่ไหมโคตรเบื่อ มาดิหามุมมาแล้ว
โหจีน้องมาเลย
โอนแล้วโอนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมจะปิดห้องกู ตอนทางนี้
จริงๆแล้วกูให้โซนเท่าไหร่นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามครบแล้ว
สิบสามเลยวะ
เออ อ่านถูกแล้ว
โอเค
ตายตาย
จับเขาให้
เฮ้ยมึงบังกูทำไมเนี่ย
อ่ะ
โอ้กูยิงไม่เข้าเลยตัวกูถึกจริงปะเนี่ย
ของไม่หลุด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 ครับค่ะ
จีนอสมาดิจีนอสมาเอาของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของอยู่
หา หา หาหาหาไม่หลุดค่ะสองสองครับ โหลครับพี่ใครไปเช็คเครื่องเนี่ยมึงเช็คเป็นหรือเปล่าเนี่ยมึงจะเอา
อ๋อ
AnyDesk มาพังคอมพี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีนะ
ระวังโดนฝังโทเทนคืนนะพี่
เข้ามาดิเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่ได้สัตว์
เออเพจกูกูบังเออ
กลัวหมดแล
มืดมืดมืด้
วจะโดนพังคอม
กูเถียงกูเถียงกับหมามันขี้ร้องเลยเนี่ย
จะโดนเช็คเครื่องจะโดนพังคอม
เออกูจะโดนเช็คเครื่องเนี่ยมันร้องสโตนเนี่ยเหี้ยกูรั่วเลยเล่นอย่างกากไอ้เหี้ย
มึงจะเช็คยังไงเนี่ย
เออมึงเช็คยังไงอ่ะให้ดิเช็คไปก่อนตอนนี้มันเนี่ย
เฮ้ยทำไมกูกระตุกแหลกจังวะ
เช็คแบบที่กูเช็คป้าที่เปิดประวัติการแบบไอ้รันอ่ะใช่ไหม
ไม่ใช้กับมึงหรอกปัญญาอ่อน
เออ ไม่แล้วแล้วมึงปิดหูทำควยแล้วมึง
จีจีเจีย
ไม่เช็คไม่ไม่
เดี๋ยวเช็คมึงเออเลยนะ
อันนี้เด็กมาดิ
เช็คเลย
พี่ยังไม่ไหวหรอก
อ่ะมึงร้องเนี่ย
อ่ะมึงมึงใจดีๆทำไมมึงเอ๋อว่าไอ้เหี้ยเปิดจอว่าได้แล้วมึงเอ๋ออะไร
เออแต่แชร์จอเล่นแชร์จอเล่นก็ได้เว้ยแชร์จอมัน
อันนี้เด็กอันนี้เด็ก
ไม่เกี่ยวเว้ยมึงเช็คไม่เป็นเว้ยไม่ต้องพูดมากไอ้สัตว์มึงจะของน้ำเครื่อง
เล่นไม่ได้เว้ย
มึงเอามาดิมึงเอามาดิ
กูก็รู้ไอ้สัตว์อย่าคิดว่ากูไม่รู้ไอ้โง่
มึงเอามาดิมึงกลัว
มึงเอากลัวเหรอไอ้สัตว์เปิดเครื่องมึงเปิดจออะไรไอ้โง่เอ๋อควยแรง
ผมไหวไงวะไอ้เหี้ย
พี่เจ๊พี่
กากเงี้ยปาก
เฮ้ยใจเย็นน้องอย่าบัฟกัน
เอ้ยกูขอ
ว่าเดี๋ยว
ไม่เอ๋อทำไง
บวกกันก่อน
งั้นกู
พี่เจ๊
เสือก
ก็พูดได้ดิกูกูขอเช็คมึงเหมือนกันได้
รำคาญรำคาญ
ควย
ไหมกูขอ
รำคาญ
เงี้ยปาก
เช็คมึงเหมือน
รำคาญ
ไอ้เหี้ย
กันได้ไหม
รำคาญ
กูขอเช็คมึงเหมือนกันได้ไหม
ควยรำคาญเช็คไม่เป็นเงี้ยปากไอ้เหี้ยจบไอ้สัตว์
อะโหลไอ้ไก่หน้าโซนมึงออกคลิปหนีหาพ่อไง
โอ้โอ้
ควยมึงเช็คไม่เป็นมึงอยากกระแดะเช็คไว้เอ๋ยเหี้ยพวกกากหน้าโซนเหี้ยพ่อมึงตายเหรอไอ้เด็กเหี้ย
ก็ก็ลองดิก็ก็อันนี้เด็กดิเดี๋ยวก็รู้
หรือหรือหรือไปเช็คในไอ้ log อาร์อี
อันเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้แอดมินเช็คเลยปะล่ะเอาปะล่ะจบปะล่ะ
พี อ่ะ
เฮ้ยกูช่วย
ให้มิน
เออ
กูช่วยกูช่วย
เช็คปะล่ะ
เออ
ได้ได้
เออมึงบอก
มาดิมึงกูให้แอดมินลงเช็คเอาปะ
ช่วยช่วยช่วยเฮ้ยตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อยตีตีบนตีตีตี
ได้ได้หมดอ่ะ
เอาเปล่าไอ้สัตว์เอาเปล่าไอ้ที่น้อง
หน่อยตีหน่อย
ตี้รับตี้รับตี้รับตี้
อันนี้จะไปดูวิธีเช็คมาจาก YouTube ป่ะที่แบบไปกด
รับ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 ตี้ไปแล้ว
Windows R แล้วกด F ป่ะที่มันจะขึ้น
สวย
ไปดิ
ไฟล์การรันป่ะ
รั่วเลยเหี้ย
หรือว่า
แทงดิ
ลันเว้ยลันเว้ย
ไปเช็คในแอป App Data แล้วก็
แทงดิ
Roaming ไอ้ Microsoft อะแล้วก็แบบพวกเมนูร่มแบบการเปิดป่ะ
โอ้แรงดิ โอ้ลันดิ
โง่ กูเช็คเป็นหมดแหละไฟหรือไปเช็คใน
ชอบเรียนรู้ดี
อาร์ อี พี อ่ะ Regedit อ่ะ มึงไปเช็คแบบนี้อ่ะ
เฮ้ยหอคอยหอคอย
เสียงไม่ออกเลยมึงเสียงไม่ออกเลยมึง
กูไม่ไหวแล้ว
มาฟอนเช็คไอ้เคย
ขึ้นดิขึ้นดิไอ้นี่นอน
มัน
คืออะไรสัตว์ตามกูมาดิ
ควยฟ้องไอ้เหี้ยยาวไอ้เหี้ยเออ
พี่เจ๊ก็ไม่ให้เลเวลสองเลย
ไปตามผมมาตามผมมาตามผมมาผมแทงให้
ควยกูให้มินเช็คปะล่ะสัตว์จบปะล่ะเอาเปล่า
ได้หมดอ่ะ
มึงแจ้งแบนกูดิแจ้งแบนกูดิให้แอดมินเช็คกูดิเอาดิแจ้งดิแจ้งดิแจ้งดิไอ้ร้องไอ้เหี้ยกาก
มันแค่แอดมินเช็คดิ
เฮ้ยขึ้นดิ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 
แค่แอดมิน
ควยเล่นก็ยังกากไอ้เหี้ย
ขึ้นไงอ่ะ
เพื่อนกูให้เช็ค
เงียบปากไอ้
กูยิงให้อยู่ขึ้นดิเอ้า
เลยอ่ะ
มึงเออหรอไอ้สัตว์ก็ให้มินเช็คกูดิถ้าเพื่อนมึง ไปสัตว์กาไอ้เหี้ยพี่น้องไอ้กล้วยไอ้เหี้ย
เออ
นี่เดี๋ยวกูเช็ค
พ่อตายไอ้สัตว์
เฮ้ยขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิตี้
แคนเหี้ยอะไรมึงอยู่ไม่เช็คเป็นหรอไอ้สัตว์มึงจะเช็คแคนหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยจะเอาของจะเอาของจะเอาของจะเอา
ไม่ไม่มึงจะเช็คแคนหรือว่าไงเนี่ยมึงจะเช็คของมึงจะเช็คแคน
เช็คแฟน
เว้ยเช็คก็ไม่เป็นไอ้ขยะหน้าโต
เฮ้ยขึ้นดิขึ้นดิ
ก็ลองก็ลอง
ไอ้ลูกกะหรี่
ได้
ก็ลองก็ลองก็ลองได้แหละมึงจะเช็คแบบไหนอะเดี๋ยวมึงจะเช็ค
ควยเหี้ยเอ๋ไอ้สัตว์
เฮ้ยตี้กู
แบบไหนอะ
เออมึงจะเช็คแบบไหนอะ
ขึ้นมา
มึงเช็คแบบไหนอะมึงจะเช็คใน
เอ๋
อาร์ อี จี หรือประวัติการแบบในในแฟ้มอะ
เฮ้ยจะแตกจะแตกมันจะแตกแล้วเวนอมข้างบนอ่ะ
ไอ้โง่ แหวนไม่เถียงไอ้ควายกูว่าเช็คเป็นไอ้โง่เอ้ย
เยี่ยมมืดเลยพะหน้า เฮ้ยเพื่อนเพื่อนตัวกู
ตรงไหนเพื่อน
ไม่ตาม กูตัวหลังก่อนเลย เฮ้ยชั้นสอง ฮะกู เฮ้ยโอ้โหกูโดนได้ไงเนี่ย เฮ้ยกูโดดไม่ได้ว่ะเอ้า กระตุกจังวะ ผมแบบกระโดดปิงปิงไงไม่รู้อ่ะ ไปหลัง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 ส่วนนี้ เอ้ยดูปิงปิงไงไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยรถของผมเนี่ย รถผมนะ
หัวหัวใครได้หัววะ
ผมผมยังแจก ตัวเซ็ต
อยู่ไหนวะ
ผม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 ยังแจกผมไม่ได้
หัว
ผมยังแจกอะเพื่อน
พี่ได้ตัวได้ได้ตัวปืนได้ตัวปืน
พี่เป็นพี่
อยู่ไหนอะพี่ผมคนนะพี่
พี่เป็นนัก stream เหรอพี่นักเอ้ยพี่ชุนนอน
พี่พี่ผมคนนะ
ครับ
พี่เป็นนัก stream เหรอ
พี่รถ
ทำคลิปครับน้อง
พี่รถผมคนนะพี่
ไปไปมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่
พี่รถ พี่ ตัวปืน เอ็ก อาร์ ผมพี่ชาย
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ไงนั่งย่ออยู่
เออมาเลยมาเลย ไปตามมาไหมเนี่ยอะ ไปนัวต่อนัวต่อน้อง ไปตามพี่มาตามพี่มาตาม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 มาเฮ้ยตามมาตามมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาดีๆพี่มังเอาดีๆพี่มัง
เฮ้ยตามมาตามมาตามมา
เอ้ยหาดีๆหาที่เลยดิหาที่เลยดิหาที่เลยดิ
รับตีดิน้อง
มาน้องมาน้อง พี่จูให้อยู่น้อง โดนหมดแล้วโดนหมดแล้วโดนหมดแล้ว
ช่วยใครอ่ะพี่
ชั้นห้าพี่
โอ้ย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 
ก็ลืมไอ้เหี้ยมันปิดโอ้ เป็นกระสอบทรายนี่หว่า โอ้ยโคตรกระตุกเลยทุกคน แต่มันจัดนะไอ้เหี้ยยิงรัวจัดอะ พี่มาน้องสวนดิ ผมปั๊มยาไม่ติดเลยอะ
โอ้
ไม่ใช่ไม่ติดปั๊มยาไม่ได้เลยอะ
พี่มังพี่
ตัวครับไม่ได้
โอ้แหลกมาก
ไม่ได้
ตายหนึ่งน้อง
ไม่ได้ตัวครับไม่ได้
โอ้ก็ตกสองเลย
รู้จักพี่ได้ปะ
ไม่ได้แล้วตัวไปอยู่
เฮ้ยพี่มังเยอะไปพี่
เวนเอ็กอาร์ได้ไหม
เฮ้ยข้างบนข้างบนน้องมาพี่แทงให้น้องขึ้นมาขึ้นมา มันจะโดดมันจะโดดมันจะโดดมันโดดมันแล้ว
ไว้เม่ง
เหม่งคุยเลยอะกูมังเฮ้ยน้องใจเย็นพี่ไม่ได้ชื่อเหม่งครับ
เขาจะไม่มาเอาอีกแล้วผมแต่จะเป็นแล้ว
เออาร์นะ
เฮ้ยพันห้า เอ้ยขอเทปพันห้าใหม่กันนะทุกคน โคตรมันเลย
เป็น
เดี๋ยวมาลองเทปพันห้าใหม่ดูดิ
เออาร์ได้หัวเลยก็ดี
มาลองดูพันห้าดิพันห้านิวมันเขียนว่าพันห้านิวอะ ไม่เท่าไหร่โอ้พันเก้า เรามาเปลี่ยนเซตเลยเลย ข้างไหนน้อง แตกน้อง แตกน้อง ไว้พี่ยิงแตกนะรู้สึกนะ เออเป็นห้าแตก โอ้ไอ้เหี้ยวิ่งอย่างวาร์ปเลย
ไอ้เอสอาร์สองวะ
เอ้ย มึงเล่นอะไรวะ
ฮัลโหลเพื่อนที่มึง
รับพี่รับพี่เพื่อน
แม่งมีแต่กระโหลกที่บอกกูตุ๊ดแต่ตัวเองเล่นไม่เป็น
ตุ๊ดมึงอะอย่างตุ๊ดไอ้ควยตุ๊ด
โอ้ย
มึงหรือเปล่า
มุมเดียวควยขยะ
มาไปดิกูเล่นซ้ายให้มาดิมาดิกูเล่นซ้ายให้มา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 
ควยไม่ต้องมึงรอแป๊บมึงรอแป๊บเลยมึงรอแป๊บเลย
มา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  ไอ้ควาย
ไม่ตุ๊ดมึงรอแป๊บเลย
พี่อ่ะ เดี๋ยวกูเล่นซ้ายให้เลยมาดิ
กูขอข้างนอกนะไม่เอามาเก็ตนะไม่เอานะ
ได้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 
ได้ได้ได้มาไปหมด
เออเออเออ
เดี๋ยวใจเย็นน้องเดี๋ยวทะเลาะกันน้อง เราบอกกันน้อง โอ้โหไม่ตายได้ไงชุดเดียว เฮ้ยคนมันเลยว่ะมันว่ะ
มันไหมล่ะ
แต่แล้วสองน้อง แต่แล้วแต่แล้วน้อง
พันห้าใหม่เฮีย เยอะจัดสัตว์
โอ้นัวว่ะนัวว่ะนัวว่ะ โอ้ยเพชรตกควบควบเลย
โอ้เยอะเกินเยอะเกิน
เยอะจริงพี่เยอะจริงเยอะไปยิงใครไม่ตายเลยพี่
เหี้ยแหลกเกินไอ้เหี้ยไปดีกว่าไม่ไหววะ โหนัวเกิน นัวเกินน้อง โอ้นัวเกินนัวเกิน
ทำไมกูรู้สึกว่ากูได้ยินแต่เสียงพันห้ามาแต่
ตอนแรก
ไอ้มังอยู่ไหนวะ
เฮ้ยตายหนึ่งน้อง เหี้ยไปดีกว่าไปหนึ่งหนึ่งแล้วเว้ยไปหนึ่งหนึ่งแล้วไปหนึ่ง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 
มังมานี่มังจะไปแล้วมัง
มาครับเจอคนบวกละ เล่นอาร์ดีกว่ามะไม่มีใครบวกพันห้าไง แตก ขอหนึ่งนาที ขอแค่หนึ่งนาที ล่วงโอ้ดีเลย โอ้เกมไวอีกแล้ว ก็ประมาณนี้นะถ้าไม่มีคนลงเดี๋ยวเราดูก่อนว่ามีคนลงมาถ้าไม่มีเดี๋ยวผมปิดคลิปเลยแล้วกัน เกิดมันละนี่ไงมีคนลงมาละ มาน้อง
ใจตั้งใจตั้งใจโซน จะไหวไหมเนี่ยพี่ชาย ขอมุมนั้นดิตัวพี่
ตัวพี่กับน้องใช่
โอ้พี่เปลี่ยนตัวผมหน่อยดิพี่
ไม่มีน้องแอดมินให้มาตัวเดียว พี่เล่นชิวๆน้องปิดจะปิดคลิปละ ยิงแบบไม่โดนแล้วเนี่ย
โอ้พี่คมเกินเปลี่ยนตัวผมหน่อยดิพี่ชาย
ไม่มีครับแอดมินให้ตัวเดียว
พี่ชายได้ยินเนี่ย โอ้พอม
ยี่ไม่แตกแต่เอ้ย
คมเกินไม่เลยหรอก
โอ้ดีเลยประมาณนี้แล้วทุกคนก็ไปละเจอกันเซิร์ฟหน้านะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ข้างล่างนะใครที่อยากเล่นนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะมันเหมือนกันนะยิงอย่างเป็นปืนกลเลยอ่ะก็ไปแล้วครับทุกคนจุ๊บๆ